สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านสองรถสวย วันนี้เรามานำเสนอขายรถขุดเล็ก Hitachi อี เอ็กซ์ สองสอง ไซส์ขนาด สองจุดสอง ตันนั่นเอง มาในรูปแบบหลังคาบูมตรง แท็กยางใบมีดบุงกีคันนี้สภาพสวยๆกันเลยทีเดียว ลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดแบรนด์ยอดนิยมนะครับ แบรนด์ตลาดนะครับ ไม่ควรพลาดเลยสำหรับสินค้ารายการนี้ไซส์เล็กๆกระทัดรัด ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในสวนในไร่ หรือว่าจะเป็นการใช้งานรับเหมาก่อสร้าง ที่สำคัญนะครับ คันนี้มีออปชั่นมาครบคันเลยทีเดียว มาดูที่บุงกีเลยนะครับ บุงกีเดิมๆนะครับ ฟันสามซี่มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เซนได้ สี่สิบ เซนได้นะครับผมตัวนี้บูมอาร์มยาวสวยเดิมเลยทีเดียว ติดมาพร้อมกับตัวลาย piping ซึ่งลูกค้าสามารถต่อหัวแยก หัวกระแทกปูนได้เลย แล้วก็หัวสว่านเจาะหลุมเจาะดินได้เลยทีเดียว บูมอาร์มสวยเดิมนะครับ เป็นสีส้มทั้งอันตัดด้วยกระบอกสีดำทางด้านบนและทางด้านล่าง มองแล้วดูสวยเด่นสะดุดตาเลยทีเดียว มีโลโก้คำว่า Hitachi อยู่ตรงกลางของตัว boom arm เป็นตัวหนังสือสีขาวนั่นเอง ถัดมาดูที่บอดี้ตัวรถด้านหน้านะครับ ตรงคอตัวนี้สามารถพับคอได้นะครับ ซึ่งลูกค้าก็สามารถใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ภายในบริเวณพื้นที่คนขับกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ control เป็น control สั้นนะครับ น้ำมันลูกค้าใช้งานง่ายนะครับ เพียงแค่เราขยับมือก็สวิงตามอย่างที่เราใจเราต้องการเลยทีเดียว คันเร่งและตัวบังคับผ่านดันจะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ ตัวเดินจะอยู่ทางด้านหน้า ตัวเหยียบสวิงซ้ายขวาจะอยู่ทางด้านล่างซ้ายและขวานั่นเอง คันนี้นะครับที่สำคัญนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ใช้งานได้ปกติเลย มีระบบกระต่ายเดินเร็วได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญชั่วโมงการใช้งานน้อยมากๆ เพียงแค่ ห้าพัน ชั่วโมงเท่านั้นเอง ลูกค้าท่านใดที่ มองหารถขุดใช้งานน้อยนะครับผม คันนี้ดีเลยทีเดียว มาดูที่บอดี้ตัวรถกันบ้างมาในรูปแบบสีส้มตัดสีดำทางด้านล่างนะครับ อันนี้เราทำการกดตัวยกตัวให้ลูกค้าได้รับชมว่ากำลังของเขาดีแรงเลยทีเดียว การขึ้นลงผ่านดันถือว่ากำลังดีเลยนะครับผม ผ่านดันสวยเดิมไม่มีการฉีกขาดใดๆ ฝากระโปรงทางด้านหลังสามารถเปิดดูเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบนะครับผมปั๊มไฮดรอลิกจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนั่นเอง ระบบการทำงานอะไรโอเคดีปกตินะครับผม แล้วก็ทางด้านขวามือของบอดี้ตัวรถก็จะเป็นถังน้ำมันไฮดรอลิก ถังน้ำมันดีเซลดีเซลอยู่ติดกันเลย อันนี้เราก็ทำการกดตัวให้ลูกค้าได้รับชมนั่นเอง กดตัวลอยดีเลยนะครับผม กดตัวลอยดีเลย คันนี้นะครับ Hitachi อี เอ็กซ์ สองสอง ล้านสองรถสวยเสนอขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ถูกมากครับลูกค้า ที่สำคัญนะครับ ร้านเรายังแถมจัดส่งฟรีทั่วประเทศ จัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย บอกเลยครับ ราคาดีๆแบบนี้ และพร้อมโปรโมชั่นส่งฟรีๆแบบนี้ ที่สองรถสวยนะครับผมมีให้ลูกค้าเสมอมานะครับ ท่านใดที่ไม่อยากพลาดรีบโทรมาจับจองด่วนได้เลยนะครับผม กับเซลล์ฝ่ายขาย ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ท่านใดสนใจนะครับผมอยากจะเข้ามาดูมาชมมาเทส มาทดลองขับ ทดลองระบบของสินค้านะครับ ลูกค้าสามารถมาได้เลยที่ร้านสองรถสวยอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี หรือลูกค้าท่านใดที่อยู่ไกลนะครับ อาจจะไม่สะดวกมาดูรถนะครับ อยากจะให้ทางเซลล์ฝ่ายขายเราถ่ายรูปภาพวิดีโอตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ ลูกค้าสามารถบอกเซลล์ฝ่ายขายเราได้เลย เดี๋ยวเราจะทำการถ่ายรูปส่งตรงที่ลูกค้าอยากดูให้ดูแบบมาดูที่ร้านเลยทีเดียวนั่นเอง หรือจะวิดีโอคอลดูรถก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ลูกค้าจะได้ดูรถแบบสดๆกันเลยทีเดียว ท่านใดที่ดูแล้วชอบใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ